สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OHHO TOYs นะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันฮะ เป็นงานของ Dragonball นั่นเองกับตัว Glitter and อ่ากรัมกรัมอสผมเรียก จี แอนด์ จี แล้วกัน <laughs> ตัวนี้จะเป็นตัว Videl นั่นเองนะฮะ เป็นสี A นะฮะ ตัวนี้ออกมาสองสี A กับ B A จะเป็นรองเท้าสีเขียวนะฮะ ส่วน B จะเป็นรองเท้าสีเหลือง อ่า ลองสังเกตกันดูดีๆนะฮะ น่าจะต่างกันที่รองเท้านะ A กับ B อ่า ต่างที่โลโก้ชุดด้วย อ่า แล้วก็เปียผมนะฮะ อันนี้เราจะมารีวิวตัวแค่สี A นะฮะ สี B ผมไม่ได้มารีวิวให้ดู อันนี้คือจะเป็นหน้ากล่อง นี่ ด้านข้าง ด้านหลัง อีกด้านหนึ่ง ด้านบนแล้วก็ด้านล่าง โอเค เรามาแกะดูข้างในกันดีกว่า ในกล่องนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ โล่งๆมาเลยฮะ นี่ อ่า ตัวนะฮะ อันนี้จะมาเป็นถุงถุงเดียวนะฮะ แบ่งเป็นสี่ช่องจะมีครึ่งบน ครึ่งล่าง มีแขน แล้วก็มีฐานมาให้นะฮะ สี่ช่องแบบนี้ มาเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่า ตัวฐานนะครับ จะเป็นสีขาวนะฮะ เป็นตัวค้ำแบบนี้ อันนี้แขนก็จะเป็นแบบนี้ใส่ถุงมือนะครับ ส่วนชุดครึ่งล่างนะครับ ตัวนี้คือรองเท้าจะเป็นสีเขียวนะฮะ อ่อนมาอย่างนี้เลย ตัวชุดกล้ามเนื้อตัวนี้ก็จะไม่ได้ลงสีไฮไลท์นะฮะ กางเกงก็จะเป็นเหมือนกางเกงรัดปกตินะฮะ สีดำ นี่เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ส่วนชุดครึ่งบนครึ่งบนนะฮะ ตัวชุดสีขาวเนี่ยเหมือนจะลงเงา <coughs> จะลงเงาตามชุดเนี่ยเป็นตามร่องเนี่ยออกฟ้าๆนิดนึงนะฮะ นี่จะมีรายละเอียดลงสีอยู่ตรงชุด ทั้งทั้งชุดเลยนะฮะ ด้านหน้าด้านหลังมีหมดนะฮะ ผมก็จะเป็นผมยาวสีดำนะฮะ นี่สลวย หน้าก็จะเป็นแบบทะมึงตึงนิดนึงนี่ นี่นะฮะหน้าก็จะประมาณนี้ จะมีถุงมือ ชุดก็จะมีตาโรงเรียน high school อะไรนะ จำจำชื่อโรงเรียนไม่ได้ <laughs> นะฮะ นี่ลักษณะจะประมาณนี้ อ่ะ เราลองประกอบเลย ชุบนี่ฮะ ประกอบแล้วก็จะเป็นลักษณะตัวนี้ยืนเอง อ่า ได้นะฮะ แต่อาจจะดูไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่จะงึกงักนิดนึงแต่ถ้าใส่ฐานเข้าไปก็น่าจะยืนได้โอเคขึ้นเลย นี่นะฮะ ตัวนี้นะฮะจะเป็นสี A ถ้าสี B เนี่ยรองเท้าเป็นสีเหลือง อ่ะ ที่รัดผมตรงนี้น่าจะเป็นสีขาวนะ อ่ะ ตรงนี้จะเป็นสีขาว แล้วก็ตัว โลโก้จะเป็นอีกสีหนึ่งนะฮะ ถ้าเป็นสี B นะครับ อันนี้คือจะเป็นสี A น่าจะต่างกันประมาณตรงนี้เนอะนี่ รายละเอียดชุบ นี่ เท่เลย อันนี้ถ้าไปยืนคู่กับโกฮังแกนิสต้าเนี่ยน่าจะสวย อ่า ก็ใกล้จะมาแล้วเหมือนกันนะฮะ อันนี้ โอเค อันนี้รายละเอียดก็จะประมาณนี้เนอะ อ่ะ เดี๋ยวเราหมุนให้ดูช้าๆนี่ นี่ อันนี้ความสูงนะครับ ตัวนี้ มันจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนนะ นี่ ตรงนี้ถึงปลายผมตรงเนี้ย อยู่ ยี่สิบห้า เซนนะฮะ ก็จะเป็นไซส์โดยปกติของ จี แอนด์ จี อยู่แล้วเนอะ จะประมาณนี้เลย ค่อนข้างโอเคเลยตัววีเดียวไม่ค่อยออกทำออมตัวใหญ่ๆ เคยมีตัวใหญ่ออกมานะฮะ แต่ว่าโคตรแพงเลยตัวนั้น อันนี้ถือว่าเป็นราคาย่อมเยานะฮะ กำลังดีเลย นี่ โอเค นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะฮะ ที่เราเอามารีวิวกันในวันนี้กับงาน จี แอนด์ จี ฮะ จาก Dragon Ball Z นั่นเองกับ Videl สี A นั่นเองนะคะ ถ้าใครชอบตัวนี้ก็ไปลองเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันครับ วันนี้เราก็เอามารีวิวกันให้ดูที่ช่องของ OHHO TOYs ของเรานั่นเอง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ